ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ สังเกตไหมครับ เรามักจะไอเพื่อขับสิ่งแปลกปลอมออกจากทางเดินหายใจ แต่ถ้าไอบ่อยจนเรื้อรังควรทำอย่างไร พบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำครับ อาการไอเรื้อรังเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าอาการไอเรื้อรังเนี่ยในทางการแพทย์หมายถึงว่าไอติดต่อกันเกิน 3 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับสิ่งแรกที่แพทย์จะต้องมองหาก็คือ 1 เป็นวัณโรคหรือไม่และอันดับ 2 ก็คือเป็นเรื่องของมะเร็ง ถ้าเราไม่พบทั้ง2อย่างแล้วเนี่ยเราจึงจะจัดว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มไอเรื้อรังที่เราพบบ่อยในทางการแพทย์นะครับอันดับหนึ่งเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของอาการคัดจมูกเรื้อรัง แล้วก็มีภูมิแพ้กำเริบพวกนี้จะทำให้มีน้ำมูกหยดลงหลังคอ แล้วก็ทำให้เกิดอาการไอได้ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นอาการระคายเคืองที่เกิดภายหลัง จากเราหายจากการเป็นหวัด หรือจากระคายเคืองจากมลพิษ เพียงแต่ว่าคนกลุ่มนั้นเนี่ยอาจจะมีโรคภูมิแพ้อยู่เดิม หรืออาจจะมีโรคที่ทำให้หลอดลมเกิดภาวะภูมิไวเกินทำให้มีการไอเรื้อรังเกิน 3 สัปดาห์ได้ ส่วนกลุ่มโรคที่ 3 นั้นก็จะเป็นกลุ่มโรคที่สัมพันธ์กับคนอ้วนก็คือเป็นโรคกรดไหลย้อนนะครับซึ่งคนไข้กรดไหลย้อนที่มีอาการไอเรื้อรังเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอาการทางกรดไหลย้อนชัดเจนก็ได้นะครับแต่อาจจะมาด้วยอาการไอเรื้อรังได้ครับ
ทำอย่างไรให้หายจากอาการไอเรื้อรังได้บ้างครับ
ถ้าเราพบแพทย์แล้วหาสาเหตุได้แพทย์ก็จะให้การรักษาจำเพาะในด้านของตัวคนไข้เองก็คงต้องปฏิบัติตัวด้วยการพยายามหลีกเลี่ยงฝุ่นควันก๊าซหรือสารเคมีต่างๆที่อาจจะมีฤทธิ์ระคายเคืองทำให้เราคัดจมูกหรือมีการไอเรื้อรังไม่ยอมหายสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนก็ต้องปรับพฤติกรรมเสี่ยงในเรื่องของการกินอาหารและการหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดๆครับ
ขอคำแนะนำการใช้ยาบรรเทาอาการไอควรเลือกอย่างไรครับ
ในระหว่างที่แพทย์ให้การรักษาอาการไอเรื้อรังไม่ว่าจะเกิดจากเหตุอะไรก็ตามถ้ามีอาการไอรบกวนชีวิตประจำวันมากแพทย์ก็จะพิจารณาให้ยาที่จะระงับอาการไอส่วนในกรณีที่ไอแล้วเสมหะออกยาก สิ่งที่ช่วยขับเสมหะได้ดีที่สุดคือน้ำแต่ในคนไข้บางคนอาจจะ ต้องใช้ยาละลายเสมหะช่วยครับ
อย่าให้การไอรบกวนคุณภาพชีวิตนะครับ ดูแลสุขภาพชวนคนไทยออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงไปด้วยกัน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน